พลพรรคนักปรุงครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับอาหารแต่ละประเทศนะฮะเขาก็จะมี character ที่แตกต่างกันไปเป็นเอกลักษณ์ประจำชาตินั้นๆครับในวันนี้นะครับผมจะเอาอาหารของ2ประเทศเนี่ยมาผสมกันเรียกว่าการ cross culture แล้วกันนะครับซึ่งอาหารที่เราจะทำในวันนี้นะครับเป็นสไตล์ Italian แต่มาในรสชาติแบบจีนครับรสชาติจะออกมาเป็นยังไงอาหารจะออกมาเป็นรูปแบบไหนถ้าพร้อมแล้วเราลงมือปรุงกันเลยดีกว่าครับ เมนูแรกที่ผมจะทำนะครับเราจะทำปลาหมึกทอดสไตล์ Italian นะฮะที่เรียกว่าคารามาเร่แต่ปกติแล้วเขาก็จะทานกับมะนาวทานกับเกลือใช่ไหมครับแต่ สำหรับเรานะครับเราจะทานกับซอสเสฉวนที่มีชื่อว่ากุงเป่าครับซอสตัวนี้นะครับจะมีลักษณะที่มีรสเค็มแล้วก็มีรสเปรี้ยวแล้วค่อนข้างเหนียวนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็จะมีถั่วโรยนะครับหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงเมนูนี้มีชื่อว่าปลาหมึกทอดซอสกุงเป่าครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวของปลาหมึกนะฮะก็ลอกผิวด้านนอกออกก่อนหั่นเป็นแว่นส่วนหนวดก็เป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับเราใส่ไข่ลงไปครับ คลุกเคล้าปลาหมึกให้อยู่ในตัวไข่นะฮะ ชุบๆนิดหนึ่งให้ปลาหมึกเขามีความชุ่มชื้นเวลาที่เราไปคลุกแป้งจะได้ติดดีครับตัวแป้งนะครับผมเราก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ผมใส่แป้งข้าวเจ้า2ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยครับพริกไทยเยอะๆครับ เกลือ แล้วก็คนให้เข้ากันนะฮะ ในขณะเดียวกันนะครับในหม้อผมอุ่นน้ำมันไว้ น้ำมันตอนนี้ก็ค่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับเราอยากรู้ว่าใช้ได้แล้วหรือยังพริกแห้งนะครับ ใส่น้ำมันเลยก็ได้ฮะ แล้วเราก็พักแป้งของเราไว้เราจะมาทำตัวซอสกุงเป่ากันครับ อันนี้ก็จะเป็นโชยุครับใส่ลงไป จิ๊กโฉ่วครับน้ำตาลทราย น้ำสต๊อกไก่นะครับเราจะใส่แป้งข้าวโพดลงไปเล็กน้อยฮะ พอผสมให้เข้ากันปุ๊บเราใส่ลงไปตอนนี้ได้เลยครับ กระทะตัวนี้นะครับข้อดีของเขาก็คือว่าเขาเป็น non-stick ทำความสะอาดง่ายนะครับแล้วก็ใช้ทำอาหารก็ง่ายด้วยนะครับข้อดีของเขาก็คือว่าเขาสามารถใช้ได้กับเตาทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเตา induction จะเป็นเตาแก๊สจะเป็นเตาไฟฟ้าแบบที่พลใช้ก็ตามนะครับ เอาละเราเอาซอสนะครับมาตั้งไฟ เราอย่าลืมพริกแห้งของเรานะครับ สีสวยดีแล้วเราก็ตักออกจากน้ำมันได้เลยครับปลาหมึกของเราตอนนี้เอาปลาหมึกออกมาจากไข่ครับ เสร็จแล้วก็เอามาปลาหมึกมาเคล้าในแป้งนะครับ มาดูซอสของพลก่อนครับซอสของพลตอนนี้ก็ร้อนดีแล้วครับพอร้อนเขาก็จะข้นขึ้นนะฮะนี่ฮะมีลักษณะเป็นเหมือน น้ำเชื่อมเหนียวๆอย่างนี้นะครับเราเอาออกจากความร้อนเลยครับปลาหมึกของเราก็พร้อมลงทอดแล้วครับ ใส่ลงไปทีหนึ่งไม่ต้องเยอะนะครับ ปลาหมึกสุกเร็วนะครับเราใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ160ไม่เกินนี้นะครับ ทอดให้สีสวยดีนะครับตักขึ้นจากน้ำมันครับผม เวลาที่เราจะเสิร์ฟนะครับผมแนะนำฮะว่าซอสเนี่ย ไม่ควรจะร้อนจัดมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดร้อนจัดมากเนี่ยมันจะทำให้ปลาหมึกของเรานิ่มเร็วแล้วก็เสิร์ฟแล้วควรจะรับประทานทันทีครับ เคล้าให้ทั่วๆตัวปลาหมึกครับง่ายๆแบบนี้เลยฮะ ถั่วลิสงคั่วครับผม อันนี้จะเป็นพริกสไตล์เสฉวนนะฮะ ชวงเจีย เท่านั้นแหละครับ แล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟเลยครับผม เสิร์ฟกับพริกแห้งนะครับ แห้งทอด ละครับถ้าจะรับประทานให้กรอบๆก็ควรจะรับประทานทันทีนะครับและนี่ก็คือเมนูแรกง่ายๆที่เรานำมาฝากในวันนี้ครับปลาหมึกทอดซอสกุงเปาครับ เมนูที่มีกลิ่นอายของ Italian ในความเป็นจีนเมนูต่อไปที่เราจะทำกันนะครับผมจะทำเมนูที่มีลักษณะคล้ายๆกับมาโบโทฟูนะครับมาโบโทฟูเขาเป็นเต้าหู้ซอสเสฉวนครับแต่เมนูนี้เนี่ยเราจะใช้ฟองเต้าหู้แทนและส่วนตัวเนื้อสับซึ่งปกติแล้วจะเป็นหมูสับผมจะเปลี่ยนมาเป็นมีทบอลสไตล์ Italian นะครับเมนูนี้มีชื่อว่ามีทบอลกับฟองเต้าหู้ซอสเสฉวนครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาเตรียมในส่วนประกอบของมีทบอลสไตล์ Italian กันก่อนนะครับ เราก็จะมี breadcrumb ครับ breadcrumb อันนี้จะเป็น breadcrumb หรือเกล็ดขนมปังแบบสดนะครับ ง่ายๆครับคุณผู้ชมเอาขนมปังที่เราเหลือใช้นะฮะตัดขอบออกครับผม แล้วก็เข้าเครื่องปั่นปั่นให้ละเอียดเรียบร้อยละก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็จะมีหอมครับผมสับให้ละเอียดใส่ตามลงไปเลยพาสเล่สับนะครับ กระเทียม ปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็พริกไทย คนให้ส่วนประกอบพอกระจายกระจายกันนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เนื้อสัตว์ลงไปวันนี้ผมใช้เป็นเนื้อวัวนะครับเนื้อวัวบด อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเนื้อหมูบด สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อวัวนะครับจะใช้เป็นหมูล้วนก็ได้เช่นเดียวกันครับหลังจากนั้นเราก็ใช้มือของเรานี่แหละครับ นวดนะครับส่วนประกอบให้เข้ากันดี หลังจากนั้นนะครับเราก็จะปั้นมีทบอลของเราเนี่ยเป็นลูกเท่าๆกันคุณผู้ชมสามารถใช้ ช้อนโต๊ะก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครมีที่ทำมีทบอลก็เนี่ยนะฮะจับขึ้นมาใช้ให้เป็นก้อนเท่าๆกันครับ จะเป็นมีทบอลนะครับชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับพลได้ออกมาประมาณ15 ชิ้นนะครับเอาละครับเอากระทะนะฮะมาตั้งไฟอุ่นให้ร้อนดีก่อนในขณะเดียวกันอีกหม้อหนึ่งของพลมีน้ำซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไว้ ลวกเจ้าฟองเต้าหู้นะครับฟองเต้าหู้นะฮะต้องบอกว่าไม่ต่างจากเต้าหู้ครับเป็นโปรตีนที่ดียิ่งสำหรับคนที่ทานเนื้อสัตว์น้อยเนี่ยก็สามารถทดแทนกันได้นะครับฟองเต้าหู้ที่พลใช้ต้องบอกว่าเป็นฟองเต้าหู้ที่สะอาดไม่มีการฟอกขาวนะครับแล้วก็ใช้ง่ายครับผม พลใช้ประมาณ25 กรัมนะครับ เราแช่น้ำให้นุ่มดีครับใช้เวลาประมาณ15 นาทีครับ หลังจากที่ฟองเต้าหู้ของเรา นุ่มนะฮะนุ่มขึ้น ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับหลังจากนั้นผมก็จะนำมาลวกครับ อีกกระทะหนึ่งครับผมเดี๋ยวเราจะมาผัดตัวมีทบอลนะครับ ผมใช้น้ำมันรำข้าวนะครับ2ช้อนโต๊ะ ผมต้องบอกว่าน้ำมันรำข้าวขวดนี้นะครับมีวิตามินและก็สารอาหารตามธรรมชาติหลายชนิดในปริมาณมากครับไม่ว่าจะเป็นโอริซานอลไฟโตสเตอรอลและวิตามิน E ครับซึ่งจะช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายในร่างกายครับในระหว่างที่เราคอยให้น้ำมันของเราร้อนนะครับเอาละอันนี้เป็นน้ำสต๊อกไก่นะครับผมก็จะใส่พริกตัวนี้เป็นพริกที่ชื่อโทบันจังครับเป็นเอาไว้ทำพวกซอสเสฉวนโดยเฉพาะนะฮะที่เหลือนะครับก็จะมีเหล้าจีนใส่ลงไปเลย มีโชยุเราใช้เป็นโชยุสีอ่อนนะครับซอสฮอยซินครับซอสฮอยซินก็จะมีรสหวานนิดหนึ่งเตรียมไว้ครับตอนนี้น้ำมันเริ่มที่จะร้อนดีแล้วนะฮะ เราก็เอามีทบอลใส่ลงไปครับ เราจะต้องเซียนะครับหรือว่า เอามีทบอลเนี่ยครับลงไปผัดกับน้ำมันร้อนๆให้ผิวด้านนอกของเขาเนี่ยครับสุกดีก่อนนะครับถ้าเผื่อเราใส่น้ำซุปลงไปตอนที่ผิวด้านนอกยังไม่สุกดีเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวมีทบอลแตกได้ครับ เอาละ ผิวด้านนอกสุกดีก่อนนะครับเรามีกระเทียมสับนะครับใส่ลงไปครับ ขิงครับผม น้ำซอสที่ผสมไว้ครับ เช่นเดียวกับฟองเต้าหู้นะครับ แป้งข้าวโพดนะครับประมาณสักช้อนโต๊ะครึ่ง ผสมน้ำ เทใส่ลงไปครับ ต้องคนไปด้วยนะครับไม่งั้นแป้งจะเป็นก้อนฮะ คนให้หนืดเล็กน้อยนะครับใช้ได้แล้วครับผม สุดท้ายนะครับผมมีพริกชวงเจียนะครับหรือเสฉวน pepper หรือบางคนก็จะเรียกว่าพริกหอมนะครับเราไปคั่วแล้วก็ป่นนะฮะโรยหน้าด้านบนนิดนึงพริกตัวนี้นะครับเวลาที่เราทานแล้วมันจะชาๆที่ลิ้นนิดนึงครับ ต้นหอมครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับก็เป็นเมนูลูกครึ่งนะฮะจีน Italian ครับและนี่ก็คือมีทบอลกับฟองเต้าหู้ซอสเสฉวนครับ ถ้าพูดถึงอีกหนึ่งรสชาติแบบจีนๆนะครับที่คนไทยชอบนั่นก็คือซอสพริกไทยดำนั่นเองนะครับผมจะเอาพริกไทยดำเนี่ยนะครับมาปรุงกับไก่ครับทำให้เป็นเมนูจานพาสต้าครับและเมนูนี้ก็คือคาเปลลินี่ไก่พริกไทยดำครับ และสำหรับพาสต้าที่ผมใช้ในวันนี้นะครับก็เป็นเส้นคาเปลลินี่ครับหมายเลข1ฮะถ้าเผื่อใครจำชื่อไม่ได้ก็จำเป็นหมายเลขนะครับ เส้นตัวนี้จะเป็นเส้นยาวที่มีลักษณะคล้ายกับสปาเกตตี้นะครับแต่ถ้าเผื่อเราดูใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเส้นของเขาเนี่ยเล็กกว่าเยอะมากทีเดียวนะครับเป็นเส้นที่คนไทยชอบทานนะครับแล้วก็เหมาะกับซอสที่ไม่หนามากเกินไปจะลักษณะผัดน้ำมันหรือซอสบางๆแบบซอสพริกไทยดำที่เราจะทำก็เหมาะนะครับน้ำต้มเส้นต้องเดือดดีนะครับใส่เกลือลงไปครับผม ตามด้วยเส้นครับ เราใช้ประมาณ180 กรัมนะครับเราใช้เวลาในการต้มนะครับทั้งหมด4นาทีครับ เอาละได้แล้วครับผมเส้นของเราออเดนเต้ดีแล้วนะฮะล้างด้วยน้ำเย็นครับ แล้วก็พักไว้นะครับ ส่วนประกอบต่อไปนะฮะที่เราจะเตรียมก็คือส่วนประกอบของไก่ผมใช้แป้งข้าวโพดนะครับเกลือ แล้วก็พริกไทย วันนี้เราใช้เป็นสะโพกไก่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับผมเอาลงไปเคล้ากับแป้ง นำลงไปทอดครับผม ในระหว่างที่เราทอดไก่นะครับเราเตรียมซอสพริกไทยดำของเราครับใช้พริกไทยดำนะฮะค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งเหล้าจีนครับผมเล็กน้อย ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำหวานครับ ผมเพิ่มรสเผ็ดนิดหนึ่งนะฮะด้วยพริกเม็ดเล็กๆนะครับพริกจินดา ซอยใส่ลงไป1เม็ดครับ เราผสมกันไว้เลยครับเพื่อให้เป็นซอสครับ ลองชิมและปรับรสได้นะครับตามที่ต้องการเลย ผลทอดไก่จนมีลักษณะที่กรอบดีนะครับใช้เวลานิดหนึ่งฮะ ตักขึ้นมาพักไว้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงกันต่อนะฮะน้ำมันครับใส่หอม ใส่กระเทียมสับ ผัดหอมกับกระเทียมนะครับไม่ต้องถึงกับให้นุ่มดีนะฮะเอาแค่สักประมาณ 1-2 นาทีพอแล้วนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นที่หอมจะต้องหวานมากนะครับเพราะว่าเมนูซอสพริกไทยดำเนี่ยนะครับมันสามารถมีความเผ็ดฉุนได้นะครับใส่ซอสที่เราเตรียมไว้ลงไปครับ เส้นของเราลงไปได้เลยครับ คลุกทั้งหมดให้เข้ากันครับ ใส่ไก่ลงไปครับไก่ผม ทอดค่อนข้างนานนะฮะทอดจนหนังเนี่ยมีลักษณะที่กรอบเลยครับ เขาเล็กน้อยเท่านี้ครับพอแล้วฮะไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะ แล้วก็ยกออกจากความร้อนได้เลยครับ สูตรนี้ได้ประมาณ3พอชั่นได้นะฮะ ก่อนเสิร์ฟนะครับเราก็โรยด้วยต้นหอมเล็กน้อยครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะต้องบอกว่าเป็นเมนูลูกครึ่งที่ลงตัวอย่างมากทีเดียวนะครับและนี่ก็คือคาเปลลินี่ไก่พริกไทยดำครับ ในอิตาลีนะครับเขาจะมีคุกกี้ชื่อฟลอเรนทีนนะครับซึ่งจะเป็นคุกกี้ที่มีเนื้อของอัลมอนด์นะฮะแล้วเวลาที่เราไปอบเนี่ยครับคุกกี้เขาจะค่อนข้างเหลวนะครับจะแผ่ออกมาแล้วก็เป็นรูเต็มไปหมดมีลักษณะคล้ายๆกับลูกไม้บางคนเขาก็เลยจะเรียกว่าเป็นเหมือนเลสนะครับ lacy คุกกี้นะครับซึ่งเราจะเอาคุกกี้เจ้าตัวนี้ครับมาดัดแปลงให้มีกลิ่นอายความเป็นจีนเพิ่มมากขึ้นเข้าไปโดยการใส่งาขาวเข้าไปด้วยนะครับคุกกี้สูตรที่เราจะทำนี้มีชื่อว่าคุกกี้ลูกไม้อัลมอนด์และงาครับ เราจะใช้อัลมอนด์ก้านครับอัลมอนด์ก้านลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งเป็นอัลมอนด์ดิบครับใส่ลงไปในเครื่องบดสับครับแล้วเราก็จะใส่เครื่องเทศนะครับวันนี้ผมใช้เป็น fennel seed นะครับเป็นเทียนข้าวเปลือกภาษาไทยเขาเรียกว่าอย่างนั้นถ้าคุณผู้ชมไม่มีเนี่ยก็สามารถจะใส่เป็นลูกจันทร์หรือจะใส่เป็น อบเชยเครื่องเทศที่เราชอบก็ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราใส่เครื่องบดสับครับผม กดหยุดกดหยุดนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเรากดค้างเนี่ยบางที น้ำมันจากถั่วเขาจะออกมาแล้วเขาจะชื้นจับตัวกันเป็นก้อนนะครับใช้ได้แล้วครับผมเราใส่ลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ เนย น้ำผึ้งครับผม เกลือเราใส่ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ คุกกี้ตัวนี้นะครับจะต้องโดดเด่นด้วยกลิ่นของส้มนะครับวันนี้ผมจะใช้เป็น Pure Orange Extract นะครับซึ่ง Pure Orange Extract เนี่ยก็ต้องบอกว่าสกัดจากผิวส้มจริงๆนะครับเราใส่ลงไปครึ่งช้อนชาครับ นำมาตั้งไฟครับ แล้วคนให้เนยละลายนะครับ หลังจากนั้นเราจะต้องคอยให้ส่วนประกอบเนี่ยเดือดครับพอเดือดแล้วเราลดไฟนิดนึงนะครับแล้วก็เคี่ยวต่อเป็นเวลาอีก1นาทีก่อนครับ เสร็จแล้วนะครับก็ยกออกจากความร้อนฮะเราจะร่อนแป้งลงไปครับ แป้งลงไปแล้วเราก็ผสมเลยครับ เสร็จแล้วก็ใส่งาขาวลงไปครับงาขาวนี่เป็นงาขาวดิบนะครับ คนให้กระจายทั่วดีครับ เราใช้ถาดอบนะครับรองด้วยแผ่น รองอบนะครับ ผมใช้ชิ้นหนึ่งอยู่ที่ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ เหลือที่ไว้ให้เขาเยอะๆนะฮะเพราะว่าเขาจะขยายตัวด้วยครับ ผมทิ้งที่ระยะห่างค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามันจะแผ่ตัวครับเราเข้าเตาอบเลยครับผม อบเป็นเวลาประมาณแค่5นาทีนะครับแต่ทางที่ดีที่สุดคือให้เราใช้ตาสังเกตว่าคุกกี้เนี่ยเขาแผ่ออกมาเป็นแผ่นบางๆแล้วหรือยังนะครับพอแผ่ตัวดีแล้วสีไม่ต้องเข้มมากเอาออกจากเตาอบทันทีครับ เอาล่ะพอเขามีสีน้ำตาลอ่อนๆใช้ได้แล้วครับปกติแล้วเราก็จะพักให้เย็นลงทั้งแผ่นแบบนี้นะครับแต่วันนี้พลมีช้อยมาให้คุณผู้ชมเลือกเนี่ยนะครับเราเอา rolling pin มาวางไว้บนผ้าเพื่อไม่ให้มันกลิ้งนะฮะให้เขาเย็นตัวลงนิดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาพักบนไม้ให้เขามีลักษณะโค้งๆแบบนี้ครับ ถ้าเราเอาออกช้านะครับเขาก็จะแข็งฮะ แล้วเราก็จะงอไม่ได้นะครับ เราจะทำเป็นคุกกี้แบบแบนๆหรือจะทำให้โค้งเป็นเหมือนทรงกระเบื้องก็แล้วแต่ที่คุณผู้ชมชอบเลยนะครับเดี๋ยวพลจะเพิ่มความพิเศษให้กับเจ้าคุกกี้ลูกไม้ของเราเนี่ยด้วยการที่โรยหน้าแต่งเขาให้สวยงามด้วย white chocolate compound ครับ white chocolate compound หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับมีทั้งที่เป็น white chocolate เป็นสตรอเบอรี่แล้วก็มีช็อกโกแลตด้วยนะครับเวลาที่เราจะเอามาละลายให้ง่ายที่สุดผมแนะนำครับให้คุณผู้ชมสับครับสับออกมาชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับนะฮะหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับเราก็ตั้งน้ำร้อนนะครับแล้วก็เอาชามเนี่ยมาวางไว้ด้านบน ค่อยๆละลายนะครับคนไปด้วยครับการคนก็จะทำให้ความร้อนกระจายได้ทั่วถึงนะฮะแป๊บเดียวก็ละลายแล้วครับไม่ถึง1นาที ครับเนี่ยช็อกโกแลตที่เราได้ก็จะมีลักษณะนี้นะครับใส่ white chocolate ลงไปอย่างนี้ครับเล็กน้อยครับเราเลือกคุกกี้ที่ชิ้นเท่าๆกันนะฮะแล้วก็ประกบครับผม พักให้เย็นลงครับ ในลักษณะชิ้นที่เป็นโค้งๆนะครับ พอรับประทานพร้อมๆกันนะครับนอกจากเราจะได้รสชาติความหอมจากอัลมอนด์งาและก็ส้มนะครับเรายังได้รสหวานๆจาก white chocolate ด้วยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือคุกกี้ลูกไม้อัลมอนด์และงาครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารในรูปแบบไหนถ้าแฟนๆ YouTube รักและชอบในการทำอาหารแบบพลพรรคนักปรุงกดปุ่มนี้เลยครับ